อ่าช่วงนี้หลายคนแซวว่าแบบหน้าตาสดใสนะ
ช่วงนี้จริงๆผม lean ลงครับผมผอมลง
อ่าตั้งใจหรือยังไง
อ่า คือออกกำลังกายเยอะครับช่วงนี้ แล้วก็แบบเราไม่ได้โฟกัสว่าเราอยากตัวใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะก็
ไม่ได้ ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใช่ไหมคะเป็นการ
จริงๆมีจริงๆมีละครครับมีมีละครที่กำลังจะถ่ายเรื่องต่อไปของพี่ชอตนะฮะก็จริงๆหน้าเดียบๆมันเข้ากล้องกันดีกว่านะครับผมอ่า
ลีลงไปเยอะไหมคะลีลงไปเยอะไหม
ก็ปกติผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้าช่วงนี้เจ็ดสิบสองนะครับ
แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน
มันมันหน้ามันเป็นโครงมากขึ้นไหมผมก็ไม่รู้ว่ามันมันหน้าเป็น เป็นกระดูกเกินไปหรือเปล่านะฮะ
แต่พอลองเข้าลองมองในมุมกล้องแล้วโอเคไหมคะออกมา
คิดว่าในมุมกล้องในกล้องน่าจะโอเคครับครับผม ดูผอมลง
แล้วพี่ชอตว่าไงบ้างคะ ทางทางพี่ชอตเขาว่าไงบ้างคะกับการที่แบบเออตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อโปรเจกต์
คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น จริงๆก็แบบเราก็กินเรากินคลีนอ่ะนะฮะก็เลยมันมันอ้วนยากอยู่แล้วครับ นะ
มีคนทักเยอะไหมครับความความเปลี่ยนแปลงรอบนี้
มีคนทักเยอะหลายคนก็บอกว่าไปทำอะไรมาแบบ หุ่น เหมือนชะลูดหูปิดตาก็ เราก็แค่บอกไม่ได้ทำอะไรเราก็ออกกำลังกายปกติแค่เรากินคลีนขึ้น นะฮะเรากิน healthy ขึ้น
คือเราคุมในส่วนไหนเป็นพิเศษไหม
จริงๆผมไม่ได้คุมแคลอรี่หรืออะไรเลยนะครับผมแค่กินอาหารที่มาจากธรรมชาติกินผลไม้กินสเต็กกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลายคนก็แซวว่าแบบว่าที่พี่สนแบบสดชื่นอย่างนี้เพราะว่าแบบ in love อยู่
อ๋อ in love มันน่าจะน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ
ไม่มีใช่ไหมถ้าแบบยังไม่ยังไม่ได้ in love อะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ก็ก็เราก็มีคนคุย มีคนที่ดูแลดูกันไปครับ
ไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่สน
หลายคนแบบรอลุ้น
คือผมไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่ได้เปิดแบบแบบว่าต้องประกาศว่าเป็นใครมาจากมาจากไหนเพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติเขาไม่อยากให้คนต้องไปจับจ้องเขาไป อะไรกับเขาเยอะนะครับก็จริงๆผมไม่ได้ปิดเลยนะฮะคือถ้ามา follow ผมหรือว่าเห็นผมเนี่ยตามสถานที่ต่างๆก็เห็น เห็นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างไรคนก็เห็นว่าเราพาไปดูมวยด้วยพาไปเล่นเซิร์ฟด้วย
อ่าครับผมนั่นแหละครับก็ถึงบอกว่าไม่ได้ปิด
ก็คือคนก็คือคนนั้นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพอคนแบบว่าตอนแรกยังไม่รู้ว่าคนไหนแต่เขาก็จับเทียบรูปกันว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างว่าเราสืบจนรู้ว่าเป็นใคร
คือเรารู้สึกว่าเราโตแล้วอ่ะผมไม่จำเป็นต้องมาปิดบังหรือว่าแล้วคนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมสบายใจ ถ้าคนเห็นว่าอยู่กับผมเขาก็รู้สึก คือรู้สึกภูมิใจอะไรเงี้ยภูมิใจภูมิใจที่เขามีเขาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ activity ที่เราเล่นเขาสามารถทำด้วยได้ไหมอย่างเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ที่เข้ากันได้เพราะว่าเขาทำ activity แทบทุกอย่างกับผมนะไปเล่นเซิร์ฟเล่นสโนว์บอร์ดหรือต่างๆนะครับเขาก็เล่นได้หมด
อะไรเหมือนกันว่างั้น
ใช่เป็นแนวแนว ออกกำลังกายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่สิ่งที่เราเล่นมันหนักหมดเลยนะ สิ่งที่เราเล่นมันหนักหมดเลยนะพี่ดา
ก็หนักแต่ว่าเขาเปิ ปิดใจไงเขาเป็นคนเปิดใจที่จะลองอะไรเงี้ยเราก็อยากได้คนที่แบบไปลุยกับเราได้ผมเป็นเป็นคนชอบกีฬาลุยๆอยู่แล้วอะไรแบบนี้
แต่เราไม่ห่วงใช่ไหมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเซ็กซี่
ถามว่าห่วงไหมคือผมรู้สึกว่ามันโตๆกันแล้วอ่ะ คือของแบบนี้มันอยู่ที่มันอยู่ที่ใจถ้าใจเขาอยู่เขาก็คงอยู่แหละ ไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรมากมายถามว่าห่วงไหมไม่มีคนมาคือเวลามีคนมาจีบหรืออะไรอ่ะคือมันทุกอย่างมัน เราไม่ได้ปิดบังกันอยู่แล้วอะก็เลยแบบไม่ได้อะไรที่รู้สึกไม่ดีหรืออะไร
ต่าง ต่างฝ่ายต่างมี limit กันเองไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือต่างคนต่างรู้ดีกว่าว่าแบบเราควรปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยครับผม
แบบนี้เรียกเรียกสถานะว่าว่าว่าแฟนได้ไหม
ก็ดูดูกันไป
เราเรียกว่าคนคุยกับ
คุย
อ่าเขาศึกษาศึกษา
อะละ อะแล้วแล้วเขาห่วงเราไหมเพราะเราก็เซ็กซี่เหมือนกัน
ไม่รู้สิ ก็อาจมีบ้างมั้ง
เขามีมาแซวๆไหม
แซวๆไม่ครับเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเนี้ยครับ
เพราะเราก็เอ็น support เหมือนกันนะ
อ๋ออยู่ทะเลภูเก็ตมี ตัวผิด
อยู่ภูเก็ตบ่อยช่วงที่ผ่านมามันภูเก็ตบ่อยมาก
จริงๆอย่างเดียวพอเราอยู่ภูเก็ตความที่เราก่อนหน้านี้เราอยากจะซื้อบ้านตรงนี้เรายังมีความคิดอยู่ตรงนั้นมั้ย
คือต้องทำเงินก่อนนะ รู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากอยู่ครับคือแบบเป็นชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ สบายๆ slow life ก็น่าอยู่ครับ ถ้าเป็นถ้าอนาคตมีเงินเพียงพอก็อยากไปอยู่เหมือนกัน
อันนี้เป็นจะซื้อแบบว่าไปซื้อจริงจังเลยหรือว่าจะแบบว่าแค่
อ๋อยังยังยังคือเป็น plan ที่ผมคิดไว้ว่าอนาคตผมอยากไปอยู่ภูเก็ตเฉยๆยังไม่ได้มองว่าจะซื้อบ้านที่ไหนอะไรยังไง ครับ
ชอบธรรมชาติว่างั้นเถอะ
อ่าชอบอยู่ธรรมชาติภูเขาน้ำตกน้ำตกก็มีนะนะฮะแล้วก็ทะเลด้วยครับผม